เพิ่มชื่อถอนชื่อภายในวันที่เท่าไหร่คะ ต้องรู้ที่เรา บางคนเนี่ยไม่มีชื่อสิทธิ์ง่ายๆคือไม่มีชื่อไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าใครไปขอเพิ่มชื่อที่หน้าหน่วยเลือกตั้งทำได้ไหมคะ
เทศบาลตำบลทับมาปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ รณรงค์เชิญชวนประชาชน ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลทับมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
Icons eight Music.
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบแปด ที่บริเวณเทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นางสาวระเวรยาขจิตเนติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมาปฏิบัติ หน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลทับมา
Icons eight Music.
เป็นประธานปล่อยแถวเจ้าหน้าที่รณรงค์เชิญชวนให้ประชาชน ในพื้นที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลทับมาในวันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคม
Icon Music.
หกสิบแปด นี้ ภายใต้โครงการสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่น โดยได้แบ่งเจ้าหน้าที่เป็นชุดเดินเคาะประตูบ้านของชาวบ้านทุกหลัง แจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้พี่น้องประชาชน
Icons eight Music.
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด รวมทั้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้ง แปด หมู่บ้านได้มีความเข้าใจตระหนักถึง หน้าที่การใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองด้วย